6 วิธีให้เงินงอกเงยแบบไม่ง้ออาชีพเสริม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Money Trick ค่าครองชีพที่สูงขึ้น ใครก็อยากได้เงินที่มากขึ้นกันทั้งนั้น แต่ถ้าจะได้เงินที่มากขึ้นก็จำเป็นต้องเสียสละเวลาส่วนหนึ่งออกไปรับจ็อบพิเศษเข้ามา แต่ปัญหาสำหรับบางคนก็คือไม่มีเวลา และก็ไม่มีศักยภาพพอที่จะไปรับงานเสริมนะสิ แค่ทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวันก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว ยิ่งคนที่มีโรคประจำตัวยิ่งไม่ต้องพูดถึง แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าแค่เก็บเงินไม่รับจ็อบเพิ่ม เราก็มีเงินงอกเงยได้ เพียงแค่เรารู้วิธีการบริหารและการต่อยอดเงินให้เป็น จะมีวิธีการอะไรบ้างนั้น เรามาชมกันเลยครับ 1. อย่าดูหมิ่นเศษเงิน นอกเหนือจากหักเงิน 50 บาทเข้ากระปุกส่วนตัว เศษเงินที่เป็นเหรียญเล็กน้อย เหลือจากการใช้แต่ละวันก็อย่าดูแคลน หยอดเข้าไปสมทบเพิ่มกับแบงค์50 ด้วย เป็นเศษเล็กเศษน้อยอย่างนี้ เราสะสมนานวันเข้าก็จะเป็นเงินจำนวนมากได้เหมือนกันนะครับ 2. หากเก็บเงินได้ถึงหลักหมื่น ให้ซื้อทองเก็บไว้ ทองคำถือเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งที่มีแนวโน้มว่ายิ่งเก็บนานราคายิ่งงอกเงย เก็บไว้ตอนนี้ 10 ปีต่อไปอาจจะมีราคาหลายเท่าตัวก็ได้ 3. หักเข้าเงินออมไปเลยวันละ 50 บาทเป็นอย่างต่ำ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคยอดฮิตที่หลายคนแนะนำกันมา เพราะแบงค์50 ถือเป็นแบงค์ที่มีมูลค่ากลางๆ ไม่รู้สึกมากไปจนต้องอดมากกว่าอิ่ม แต่ก็เป็นจำนวนเงินมากพอที่จะเป็นเงินก้อนฉุกเฉินได้ ถ้าคุณเก็บได้ทุกวันในเวลา 1 เดือนคุณจะมีเงิน 1,500 บาท แล้วถ้าเก็บได้ 1 ปี คุณก็จะมีเงิน 18,000 บาทเลยนะครับ 4. เลือกเปิดบัญชีที่ให้ดอกเบี้ยสูง ไหนๆก็เก็บเงินประจำสม่ำเสมอ ก็ทำให้มันงอกเงยเป็นรูปร่างด้วยการกินดอกเบี้ยในธนาคารไปเลยสิครับ ถ้าจะให้ดีลองมองหาบัญชีฝากประจำประเภทที่ให้ดอกเบี้ยสูง แล้วลองฝากกันดูเลยครับ 5. สมัครบัตรเครดิต หลายคนมักเข้าใจผิดคิดว่าการใช้บัตรเครดิตเท่ากับนำเงินในอนาคตมาใช้ น้อยคนนักที่จะเล็งเห็นว่ามีประโยชน์ แต้มสะสมก็คือการทุ่นค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่ง สินค้าบางอย่างบริการบางตัว หากเราไม่มีเงินสดสามารถใช้แต้มสะสมเป็นส่วนลดหรือแลกได้เลยทันที 6. ลงทุนหุ้นหรือกองทุนรวม เจียดเงินเก็บสักก้อน 5,000 ถึง 10,000 บาท นำไปซื้อหุ้นไว้เก็งกำไร หรือลงทุนในรูปแบบกองทุนรวม ก็จะได้เงินปันผลถึงจะไม่มาก แต่ก็มีดอกเบี้ยพอใช้จ่ายเป็นค่าขนมได้บ้าง และปัจจุบันนี้ก็สามารถออมแบบ DCA ได้อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับวิธีการทำให้เงินงอกเงยโดยไม่ง้ออาชีพเสริม ลองไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการออมเงินและการลงทุน หรือแรงบันดาลใจในการออมเงิน ฝากกดติดตามช่อง The Money Trick ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ